จะมาเที่ยวบ่พ่อใหญ่
บ่มารับลูกค้า
โอ้ยอย่าเอิ้นพ่อใหญ่ไปละเรามาผู้เดียว <laughs> เมียเราบ่มาเอิ้นอายเด้อ
โอ้ โหเมีย
โอ้ไปห่างเลยเดี๋ยวนี้นั่งอยู่เนี่ย
เมียบ่มาเอื้อนให้เอื้อนอ้ายเห็นบ่
เออเมียมานำบ่ล่ะเดี๋ยวใส่เดี๋ยวผัวกัน
คือคักแต่ว่า
แต่สิมาซอยอันซื้อของซื้อน้ำให้กินกันมาเด้อ
มาเด้อครับนี่เด้อนี่โอ้พัทยาช่วงนี้เงียบโควิดครับ เออบ่ใครมีลูกค้า
บ่ตายกันย้อนบ่คอยเสียบบ่ว่า
เออบ่แม่นบ่บ่ตายยามหอยเสียมันบ่ช่วงโควิดมันบ่
จ้า
สวัสดีครับมื้อนี้ครับพ่อจอยอีสานออนทัวร์พามาเที่ยวชายหาดพามาเบิ่งความเงียบความเหงา หลังจากวันหยุด4มื้อผ่านไป ตามมาครับพี่น้อง เบิ่งครับพี่น้องถนนหนทางเงียบ หลังจากหยุด2-3มื้อผ่านพ้นไปมื้อนี้เงียบครับบ่มีคนมาเที่ยวบ่มีลูกค้ามาเล่นน้ำมาเล่นนั่นเลยครับ หลังจากเพิ่นหยุดยาวให้ชดเชยสงกรานต์3มื้อ4มื้อพอจะวันหยุดผ่านพ้นไป ความเงียบกลับมาเยือนPattayaอีกครับชายหาดเงียบเหงาบ่มีผู้คนเลยครับ ขนาดเจ้าของกิจการร้านค้าเพิ่นก็ไปหาเคี่ยหอยเคี่ยหยังกินเนาะครับ ตามมาครับพี่น้องเดี๋ยวพ่อจอยพาเลาะเบิ่งลงไปเบิ่งชายหาดครับ นี่ครับเงียบเหงาครับหม่องเตียงนอน <laughs> เตียงพักสำหรับผู้ที่มาเที่ยวชายหาดว่างเปล่าครับชายหาดพัทยานะครับนี่ โอ้มีแต่เตียงครับบ่มีลูกค้ามาพักมานั่นเลยครับ หลังจากวันหยุดไปพ่อค้าแม่ค้าสอบถามเพิ่นว่าเออพอใครแน่ตอนวันหยุดพอแต่วันหยุดผ่านไปเบิ่งเอาครับความเงียบกลับมาเยี่ยมยามถามข่าวเมืองพัทยาอีกรอบ โอ้วิกฤตอีหลีครับพี่น้อง ช่วงโควิดวิกฤตแท้ๆครับชีวิตคนกับเปลี่ยนครับ เงียบเหงาชายหาดครับบ่มีนักท่องเที่ยวเลยครับ เตียงนอน เตียงพักเงียบมีแต่เจ้าของกิจการนั่งเฝ้าเตียงครับ ไปครับพี่น้องตามย่างไปเบิ่ง
หาอะไรกันเนี่ยหอยเสียบ
เก็บหอยเสียบนะถ่ายรูปไปยังเอาลงเฟซให้แน่
เอา
ฮะ
หอยเสียบค่ะ
บ่หอยเสียบบ่
เออบักหอยเสียบจ้ากิโลละ70 บาท
กิโลละ70ขายอยู่แถวไหนนี่
เดี๋ยวค่ะ
อ๋อ
ขายในซอยนี่ล่ะถาดละ50
ถาดละ50 60ติโอ้นี่ครับ เศรษฐกิจบ่ค่อยดีช่วงนี้โควิดต้องหา มาเคลียร์หอยเสียบ
เย้บักหอยเสียบ
อืม
ล่างแล้วนี่ล่างแล้ว
นี่ครับ
เศรษฐกิจบ่ดีโควิดมาซะแตก
เศรษฐกิจบ่ดีเนี่ยอันนั้นเห็นบ่
แม่นบ่
หาเงินสิซื้อข้าวกินก็บ่มี
พี่นี่พ่อใหญ่บักหอยนี่เห็นบ่มันแตกตัวอยู่
อ๋อ
เฮ็ดจังใดจังสิได้กิน
นี่บ่
ข้าวกินน้ำ
เออไป
โอ้หลายเท่าแล้วเนาะ
เขาขายอยู่ในตลาดดองอ่ะ
เออ
40 บาทนิดเดียวเด้มันได้ซ้ำนี่เด้
เออ
ในตลาดบัวขาวจะเป็นลงมาเสีย
บ่
มันไปค้าขายแถวบ้าน
วันนี้บ่ได้หาขายหาซื้อหรอกหาไปกิน
หาไปกินบ่
หาไปเก็บนู่นนี่
หาไปแจกหมู่
บ่แจกข่อยนะเพียง
เอาตัวล่ะ
หาน้ำกันนั่นแหละนั่นขวดน้ำมัน
เอา
หา
อ๋อ
ตัวล่ะเอาไปบ่ได้แพงเลยนี่
เราก็เพียงเลย
บ่เอาละเมื่อยกินเพราะว่า
จะมาเที่ยวบ่พ่อใหญ่
บ่มารับลูกค้า
โอ้ยอย่าเอิ้นพ่อใหญ่ไปแล้วเรามาผู้เดียวเมียเรามาเอิ้นอายเลย
โอ้ โหเมียบ่มาเอื้อนให้เอื้อนอ้ายเห็นบ่
โอ้พี่ห่างแล้วเดี๋ยวนี้นั่งอยู่เนี่ย เออ
เออเมีย
เออ
เมีย
บ่มา
ป๊าด
มานำบ่ล่ะเดี๋ยวใส่เดี๋ยวผัวกัน
ป๊าดคือคักแต่ว่า
อ้าวก็บ่ม่วนบ่หัวกัน
ก็ม่วนดอกหัวเบิ่งดูนี่คันเมียบ่มานำเพิ่นเอื้อนอ้ายว่าซั่นว่าพี่น้องเอ้ย
คันเมียมานำแล้วเอิ้นอันลุงติ
เออคันเมียมานำเอื้อนพ่อใหญ่แม่นบ่
ผู้ใดจะไป แม่ห่างถึงสองมาทีเด้อนี่
นั่นเอ้ย
สองที
โอ้คน ถ่ายลง YouTube นี่นี่เดี๋ยวเจ้านี่โอ้คนดังหลายเด้นี่
เอ อ สู้ๆค่ะสู้ๆ
มาเด้อครับผู้ใดจะมาซอยเราเก็บหอยเสียบ
ผู้มีผัว
อ๋อ
ผู้ใดสิมาซอยอันซื้อข้าวซื้อน้ำให้กินก็มาเด้อ
มาเด้อครับนี่เด้อนี่โอ้พัทยาช่วงนี้เงียบโควิดครับ
เออมาเด้อมาเด้อ
เออบ่ใครมีลูกค้า
มาตายกันย้อนมาคอยเสียบบอกว่าแม่
เออบ่แม่นบ่ตายยามหอยเสียบมันบ่ช่วงโควิดมันบ่
แม่ จ้ะ
เออ
หากินข้าวเนี่ย
เออ
นี่ก็ไปไม่ค่อยขนาดนี้มันมีเงินมีปลา
นี่ครับช่วงนี้ครับลูกค้าบ่มีมันครับเพิ่นหาหอยเสียบเป็นแถวเป็นแนวอยู่นี่ครับ
ไปกับไม่เงินยืนกันเลย
ฮะ
ไปกับคือกัน
บ่เขาเบิ่งเจ้าของเด้อ
มันมีหอยอยู่บ่เจ้าซื้อหยัง
เออมีเดี๋ยวข่อยอัปโหลดลงเขาไปพิมพ์ในช่องอีสานออนทัวร์
เขาซื้อมาปวดหา ฮะ
ช่องอีสานออนทัวร์
เออ
ในทีมงานของช่องอีสานออนทัวร์บ่
เออเข้าไปในช่อง YouTube อีสานออนทัวร์
มาเบิ่งกันในเด้อพี่น้องไอ้ชาวภาคอีสานไอ้ไทยพี่น้องไทยอีสานก็ได้
เออ เออ นี่ครับอยู่
ตอนนี้พัทยาแย่สุดๆหาหอยกินตามมันน้ำ
พัทยา บ่
ที่ได้เรือ
ชายทะเล
พัทยาเพิ่นได้หาหอยกินแล้วครับเดี๋ยวนี้
บ่มีฮอดเงินค่าชาวบ้านมาช่วยเหลือเนี่ยเด้ออยากเมื่อบ้านบ่มีเงินค่ารถ
นี่
มันเห็นหนามันเต็มเลยเนาะ
นั่น เอาไปเบิ่งโลดในช่อง YouTube เจ้า
อีหลีเขาไม่ได้ตัวเราคอยหาไปแน่ไปขายแน่
สิ เออปกติพากันเฮ็ดอาชีพอีหยังเฮ็ดหยังครับ
เป็นแม่บ้านในบ้าน
เป็นแม่บ้านในบาร์จ้า
โอ้โอ้ยยามมื้อเว้นยามมื้อเว้นเพิ่นก็ปิดดอกเว้ยยามมื้อคืนก็ไปเฮ็ดคือเก่าดอกเว้ย
เห็นเจ้าหลาย บ่แม่น ยามมื้อคืนก็ปิดยามมื้อเว้นก็ปิดเศรษฐกิจมันบ่ดีจ้า
เศรษฐกิจเศรษฐกิจมันบ่ดี
แม่นบ่
ตอนนี้อันเจ้าของบาร์ก็แทบสิบ่มีเงินซื้อข้าวกินพุ่นล่ะจ้า
เออ
เลี้ยงลูกน้องหลายคนหลาย
ถ้าเป็นเจ้าของบาร์ของไป
ฮะ
หมดแดง
ได้ก็
เจ้าของร้านหอย
บ่โอ
ตั้งแต่อีสีฟ้า
้ เจ้าของร้านเพิ่นก็มาเก็บหอยเสียบมันบ่
เออ
เอาโคตรไอ้อันเตียนเก่าเอาลงน้ำให้แน่
เดี๋ยวไปเบิ่งน้ำเล่ากัน ถามเศรษฐกิจพวกเรากัน
ไปถามเราดู
ถามเราเบิ่งขนาดเศรษฐกิจเป็นจังไดร้านค้า ขออนุญาตเด้อครับ เป็นจังไดเนี่ยหาหอยโอ้ได้หลายแล้วตัวนี้
เนี่ย
หอยเสียบ เศรษฐกิจเป็นจังไดพัทยาซุมื้อนี้เข้าท่าบ่ดีบ่
บ่บ่
ฮะ
บ่ดี
ลูกค้าบ่ใครมีเลยบ่
นี่จ้าเงียบกริบ
ยามมื้อคืนยามมื้อเว้นก็มีว่างหยุด2มื้อนี่พอได้บ่หยุด2-3มื้อต่อกัน
บ่บ่ได้ดอก เดี๋ยวนี้ก็ยังปิดร้านอยู่บ่ได้เปิด
โอ้ เอา
ปิดมาได้5 เดือนแล้ว
หรือบ่ได้5 เดือน แล้วลูกค้าเขาเจ้ามาว่าหั่นมาเที่ยว2-3มื้อเขาเจ้าไปกินไปเที่ยวไสกัน
บ่รู้คือกันเด้ข้อยก็หัวก็มาจากบ้าน
บ่ อืม
มาจากบ้าน เนี่ย
ดอกเงียบคักพัทยาบ่มีคนเลย
บ่มี อันชั่วโมงหนึงก็สิมีฝรั่งย่าง
ฝรั่งย่างนี่คือฝรั่งกลับบ้านบ่ได้แม่นบ่
ฝรั่งอยู่กับที่นี่นะ
อยู่กับที่นี่เห็นบ่อยู่นี่อยู่พัทยาอยู่เฮ็ดธุรกิจอยู่นี่เห็นบ่
ข้อยก็อยู่นี่นะข้อยก็สิติด้โควิดคือกันนี่ล่ะ
โอ โอ้หน่วยใหญ่เด้อล่ะเนาะ
ติดโควิด
อยู่หม้องนี้มันไสดีมันคือสิบ่เหม็นน้ำมันดอกมั้ง
บ่เหมือนกัน
ลางหม้องเหม็น
เหมือนกัน หามาหาเล่นๆซื่อๆดอก
แซ่บ โอ้ยบ่เล่นแล้วแซ่บเด้อนี่หอยดอง
เล่นไป
นี่ครับ ช่วงนี้เศรษฐกิจย่ำแย่บ่มีคนเลย เบิ่งแนวพัทยาเงียบเหงาครับ
เจ้าไปเบิ่งดูล่ะ
ครับ
เดี๋ยว
เศรษฐกิจย่ำแย่บ่มีคน
นี่ เต้นเขาเจ้าก็
นี่ครับเพิ่นเป็นเจ้าของร้านนี่ร้าน นี่นะครับมื้อนี้เพิ่นว่างว่างบ่มีบ่ได้เปิดร้านเพิ่นมาหาหอยนะครับ ร้านอยู่แถวใดเนาะครับ
ได้โห
ฮะซอย6โอ้ พัทยาซอย6หม่องคึกคืนตัวนี้
นี่ละนี่
ปกติซอย6ยามค่ำยามแลงขับรถผ่านบ่ได้เด้นี่
แม่
6ซอย6กับ6/1นี่
เออ อันนี้ยังคือเบิ่งกันนะขี่รถผ่านนี่
โอ้ขี่รถผ่านนี่แล่นสบายเลยว่ามีรถติดเลยบ่
แต่ก่อน แต่ก่อนน่ะเหยียบเขาตีนกันพู้นแหล้ว
ว้ายเต็มถนนซอยนั่นแหละ
ซุมื้อนี้ยังโล่ง
อ๋อ
โล่งตา
โอ้เงียบคักอีหลีเนาะ เบิ่งเนี่ย ยามมื้อคืนก็บ่เปิดบ่หยังกันเลยบ่เป็นบางร้านเปิดบ่
เปิดบางร้านบ่เปิดแล้วเขาเจ้าก็สิทยอยปิดคือกันล่ะ
เปิด เปิดก็บ่ค่อยมีคนแม่นบ่
เขาเจ้าก็ ทยอยปิดคือกัน
นี่ครับเพิ่นมาเคลียร์หอยเป็นอาชีพเสริมครับ
ถูกค่า ไฟบ่ได้ เออ เอาไปพัดกินนี่ล่ะ
พัดบ่บ่ได้ดองบ่
อ๋อพัด
อ๋อนั่นน่ะหนึ่งกำลังเสียบลงดินแนกๆมันน้อยๆบ่
หน่วยน้อย น้อยบ่เอา หาหน่วยใหญ่
ที่แถวสัตหีบนะหอยค้างหลายไหมหอยอัน
อืม อยู่ถ้าคุณก็มี การไปอยู่บ่
ทางแหลมทางท่าเรือแหลมฉบังทางพุ่น
แม่นหลาย
แม่นหลาย
คุณน่ะไปร่อนเอาโลด
อ๋อ
การเจ้าตัดหลาย
โอ้ นี่เดี๋ยวมียังมีพ่อใหญ่หนึ่งนี่เรามาจะใส่นี่ นั่ง วัง2-3มื้อหันคนหลายบ่
จัก
วะ
ข่อยบ่รู้จักเพราะว่าข่อยหัวก็มาจากบ้านว่านคือกัน
โอ้ของมาเมื่อวานนี่เห็นบ่แต่ว่าพัทยาฟังเบิ่งข่าวนี่คนหลายเด้วัง2-3มื้อวังหยุดว่างั้น
เออข่อยไป หลายอยู่เขาเมื่อน่ะ เขาก็ ย่างซื่อๆน่ะย่างเขาคนไทยบ่ขึ้นดอกบ่เข้าร้านเขา
แม่น บ่คือคน
เขาสิไปใช่
ต่างชาติดอก
เขาสิเข้าไป คือไปเที่ยวไปเบิ่งซื่อๆแต่ว่าบ่กิน เขาก็สิไป
แล้ว หาได้
อันนี้บ่หอยอ่ะ
เอา
แล้ว
แต่ยังมันเป็นสวอสแวนบ่
นั่นละหลายๆเออแม่นเบิดเป็นตัวๆเอานั่นมันเป็นหลาย
จะช่วยน่ะมันตีขึ้นมันก็เก็บเอาเลยเลย
หน้ามันสีขึ้นจะเบิ่งบัด เออ ซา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 ให้มันนั่น
ใช่น่ะมันตีขึ้นไม่เก็บเลย
เอ๊ะบัดนั้นไปเบิ่งเอาไปก่อน
โอ้เนาะ
ลำบากหลายอ้ายเอ้ยหากินลำบากตอนนี้พัทยาบอกน้องแม่
บอกพี่บอกน้องนะเตียพัทยาลำบากมันบ่ตอนนี้
ลำบากที่สุดของกู้เงินที่หยังเพิ่นก็บ่ให้
โอ้เนาะ
ทางเข้าบ้าน3 เดือนแล้วบ่มีจ่าย
ห่วย
เวลา
ผ่อนผันไว้ก่อนเลยเว้ย
ก้อนพันกะเพิ่นปรับถือเพิ่นปรับคืนละ100
บ่
ปรับคืนละ100
โอ้ มาเด้อพี่น้องเอ้ยบ่ได้สิมาเที่ยวพัทยามาซอยทางพัทยา
มาเป็นกำลังใจให้กันและกันเด้อ
นั่นเราบอกว่า
ก่อนมาตอนนี้ แม่ก็เก็บยากแล้ว
ถ้าเราเลยไม่หน่อย
เล่าเรื่องนี้แล้วเนาะขอความช่วยเหลือจากทางนี้
แม่นบ่
แม่น
มันจะเสียไปที่เจอเรา
เอ อ
ขอความช่วยเหลือจากผู้ใดก็ ขอน้ำผู้ใด
โอ้ยเนาะ
น้อง
หน่อยเนี่ย
ว่า
ที่เนี่ย
บ่มีเงิน
โอ้ แย่อีหลี แย่ทุกอาชีพเลย สาขาอาชีพเลย
เบิ่งครับพี่น้อง สังเกตเบิ่งความเงียบ โอ้ ผิดกับมื้อหยุดสองสามมื้อเลยครับ พ่อค้าแม่ขายเพิ่นบอกว่าต่างกันครับกับวันหยุดสองสามมื้อที่ผ่านมา หลังจากวันหยุดผ่านไป ความเงียบก็มายามชาว Pattaya อีกรอบครับพี่น้อง โอ้ย เนาะ เป็นช่วงที่วิกฤตอีหลีครับ ช่วงโควิดนี่ครับพี่น้อง ชายหาด Pattaya เงียบเหงา พ่อค้าแม่ขายก็บ่รู้สิเฮ็ดจั่งใดเนาะครับ เดือดร้อนไปเบิด ทั่วหน้าทั่วตากันครับ พอได้ยิ้มแหน่ช่วงวันหยุด พอแต่วันหยุดผ่านไป ความเงียบก็กลับคืนมายามชายหาด Pattaya อีกรอบครับพี่น้อง สู้ๆ ไปนำกันครับ เบิ่งครับ ชายหาด Pattaya กับความเงียบกับความเหงา หลังจากวันหยุดชดเชยสงกรานต์ 3 มื้อ 4 มื้อผ่านไป ความเหงากลับมายามครับ นี่คือพ่อค้าสปีดโบ๊ทครับ หรือพ่อค้าบานาน่าโบ๊ทครับ เพิ่นสิเริ่มเก็บเรือกลับแล้วครับ บ่มีลูกค้า โอ้ เงียบเหงาครับ กับ Pattaya ช่วงนี้ เวลานี้ครับ โอ้ เงียบอีหลีครับพี่น้องเอ้ย ตาย Pattaya บ่ว่าทางใดเนาะครับ สำหรับวันหยุดผ่านไปก็เงียบกลับคืนมายาม สำหรับคลิปนี้ พ่อจ่อยอีสานออนทัวร์ฝากไว้ส่ำนี้กันเด้อครับ วันหยุดผ่าน ความเงียบก็กลับคืนมายามอีกคือเก่าครับ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนครับ มีคลิปใหม่คลิปหน้าอีหยัง พ่อจ่อยสิอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ที่เมือง Pattaya ครับ ขอบคุณครับ ที่เข้ามารับชมและติดตาม พ้อกันใหม่คลิปใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ ขอบคุณครับ